ครับขณะนี้ผมและเพื่อนๆได้เดินทางจากพิษณุโลกมาสู่หมู่บ้านห้วยทรายนะฮะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านหมู่ที่หก ตำบลห้วยเฮียอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก เราเดินทางมาประมาณแปดสิบกว่ากิโลฮะ คือปัญหาที่เกิดขึ้นคือในช่วงเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมามีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดหมู่บ้านนี้ประชาชนที่มีสิทธิ์แปดร้อยสี่สิบเก้าคน ประกาศสละสิทธิ์การใช้สิทธิ์ทุกคนไม่มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งอบจ เหตุผล ได้ฟังมีการพูดคุยกันว่านักการเมืองเมื่อเลือกไปแล้วก็หายไป สิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาต้องการคือเขาต้องการถนนเข้าสู่หมู่บ้าน ในช่วงหลายๆสิบปีที่ผ่านมาไม่มีการพัฒนาไม่มีอะไรดีขึ้น ผมก็เลยขออนุญาตถ่ายภาพ เป็นคลิปให้พี่น้องได้เห็นนะดูบรรยากาศถนนเข้าสู่หมู่บ้าน ในระหว่างเดินทางเราจะสวนรถเป็นระยะระยะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าถนนเส้นนี้มีการใช้การสัญจรพอสมควรฮะ และหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขาฮะตลอดเส้นทางที่เราเดินทางมามันก็เป็นเชิงเขาสูงบ้างเตี้ยบ้างฮะให้พี่น้องดูบรรยากาศโดยทั่วไปฮะ วันนี้หลังจากที่ทราบข่าวพวกเราก็เลยตัดสินใจ นัดหมายทางหมู่บ้านว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยม มาฟังดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมแปดร้อยสี่สิบเก้าเสียง ตัดสินใจสละสิทธิ์ สิ่งที่สะท้อนมาถึงความไม่พอใจว่านักการเมืองเมื่อเลือกไปแล้วไม่กลับมาดูแลปัญหาของเขาเลย นี่ครับนี่คือสภาพเส้นทางเข้าหมู่บ้านห้วยทราย ที่พี่น้องผู้เกี่ยวข้องเอง ไม่พอใจฮะกับสิ่งที่เกิดขึ้นต้องการได้รับการดูแลจากหลายๆฝ่ายฮะ วันนี้พวกผมเลยตัดสินใจนะฮะเพื่อมารับฟังปัญหาเพื่อจะมีช่องทางในแก้การแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนครับ หมู่หกตำบลห้วยเฮียอำเภอนครไทยพิษณุโลก หมู่บ้านนี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวฮือฮาทั้งประเทศนะ เพราะการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกหมู่บ้านนี้มีผู้ใช้สิทธิ์ทั้งสิ้นแปดร้อยสี่สิบเก้าคนทุกคนรวมหัวกันไม่มาใช้สิทธิ์ ถามว่าทำไมไม่มาใช้สิทธิ์เพราะไม่พอใจว่าเมื่อเลือกตั้งไปแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นทีบัตรไปแล้วคะแนนไปแล้วแต่ทุกอย่างไม่มีอะไรดีขึ้นโดยเฉพาะเส้นทางเข้าหมู่บ้านจากถนนลาดยางใหญ่ประมาณสักแปดกิโล มีสัญญาหลายๆสัญญาที่บอกว่าจะทำให้ดีขึ้นดีขึ้นจนป่านนี้ผมฟังพูดคุยกับพี่น้องเขาบอกว่าหมู่บ้านที่ตั้งมา ร่วมร้อยปีนะร่วมร้อยปีถนนยังเป็นถนน อ่าเป็นดินลูกรังยิ่งหน้าหน้าฝนก็เป็นโคลนตมที่ค่อนข้างจะยากลำบาก หลังจากที่ทราบข่าวว่าประชาชนเหมือนกับบอยคอตไม่ยอมใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อประท้วง นักการเมืองเลือกตั้งไปแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นผมเลยตัดสินใจเดินทางมาจากพิษณุโลกฮะเมื่อทราบข่าว ระยะทางจากพิษณุโลกมาถึงนี่ประมาณแปดสิบกิโลได้ไหมประมาณแปดสิบกิโลฮะแต่ระยะทางทางลูกรังประมาณแปดกิโลเมตรเลยมาพบกับพี่น้องอยู่กลางศาลาบ้านตรงนี้เป็นกลางศาลาของหมู่บ้านสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไม่มีอะไรมากฮะผมหมอวรงค์นะฮะ
ดีครับ
เคยได้ยินชื่อบ้างเนาะ
ครับ
ไม่มีไม่ไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรตรงนี้เพียงแต่ทราบข่าว ที่พี่น้องผู้ใหญ่บ้านให้สัมภาษณ์ไป แปดร้อยสี่สิบเก้า คนไม่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลย ลองเล่าให้ฟังหน่อยฮะขณะนี้ผมกำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะ เพื่อจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองได้ติดตามแล้วก็จะได้มาช่วยแก้ไขปัญหาเชิญเชิญเลยครับ
ก็ที่พ่อแม่พี่น้องชาวห้วยทรายเหนือเขาสิ้นหวังก็ตอนนั้นท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์เขายังเป็นคสชอยู่นะครับเขาก็ได้มาประชุมในจังหวัดพิษณุโลกของเรา ท่านผู้ใหญ่และผู้ช่วยเขาก็ไปยื่นทางหนังสือ ถนนของเราบ้านของเราก็ให้ท่านทราบเข้าไปยื่นกับมือให้ท่านเลยครับ รัฐมนตรีของท่านก็หายเงียบไป พอท่านถกมาท่านบอกว่าต้องแจ้งมาที่ ถึงถิ่นของเรา ก็ไม่รู้ว่าถ้านายกแดงชัยของเราก็ส่งไปเรื่องไปหรือไม่ส่งแล้วก็หลายคนมาพี่น้องชาวบ้านห้วยทรายเหนือก็เลย ท้อแท้ใจสิ้นหวังเลยครับก็เลยคิดว่าทุกคนนี่จะร่วมใจจะไม่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับปัญหาคือใหญ่ๆก็คือถนนของเรา
คือคือ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเราต้องการถนนเข้าหมู่บ้านที่ใช้ในการขนส่ง พืชผลทางการเกษตร
ของเรา
คือเท่าที่ทราบมันมีจะมีสองช่องทาง ทางเส้นเส้นเส้นใหญ่ถนนเอเชียนี่แปดกิโลใช่ไหม ทางไปนครไทยสิบสอง แล้วก็ถ้ามีทางเลือกได้ ก็คือจะทำเส้นไหนก่อนนะเส้นนี้
เส้นนี้ก่อน
เส้นแปดกิโลก่อนนะ มีพี่คนไหนจะพูดคุยกับทาง เชิญเลยครับ
ก็ อยากฝากให้ไปถึงนายกว่า เขาบอกว่าเขาจะถ้าให้ทุกทั่วประเทศไทยเนี่ยทุกหมู่บ้านให้เจริญทำไมยังเหลือบ้านเรามันเป็นอย่างนี้ให้ฝากไปถึงนายก
ผมผมถามนิดนึงหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของโครงการ เขาเรียกอะไรฮะเขาไม่ได้คืนถิ่นเรียกอะไรนะ
ครับสปทคืนถิ่น
เขาเรียกอะไรนะฮะ
สปทคืนถิ่น
สปทคืนถิ่นย่อมาจากอะไรฮะ
ก็ ยอดมาจากอะไรเขาเรียกว่าแต่ก่อนนึกก็จะถูกหลอกเข้าป่าเนาะ
อืม
เป็นคปคอยู่ในป่าแล้วก็กลับมามอบตัวแล้วก็คืนถิ่น
อ๋อ
ก็มาร่วมกันพัฒนาชาติไทย
อ๋อก็เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
ครับผม
ที่มาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านบ้านห้วยทรายที่นี่นะ แต่ปัญหาตอนนี้คือยังไม่มีเส้นทางที่ที่จะเดินทางสัญจร ผมระหว่างที่เดินทางเข้ามารถเยอะเหมือนกันนะ
ร
รถก็ผ่านไปผ่านมาเยอะ
ร้อยกว่าคันเยอะเฉพาะภาษีรถนี่เป็นล้านเลยนะปีเนี่ย
อ๋อรถปิกอัพเป็นร้อยคันเลยนะที่นี่
แค่ภาษีรถก็เป็น
สองร้อยสองร้อยคัน
สองร้อยคันเหรอ
ครับผม
โอ้พี่น้องครับไม่น่าเชื่อนะหมู่บ้านห้วยทรายนี่มีประชากรประมาณพันห้าร้อยคนนะฮะ แล้วก็มีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งแปดร้อยสี่สิบเก้าเห็นบอกว่ามีรถกระบะใช้กันแต่ละครัวเรือนประมาณสองร้อยคันถือว่าไม่ธรรมดานะในการที่ ที่จะใช้ถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางสัญจรไปมาหาสู่กัน มีพี่ท่านใดจะคุยกับ ผู้ชมทางบ้านไหมครับเชิญเลยครับพี่ฝากสักหน่อยก็ได้ฮะ
คือผมฝากว่าคือ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ อ่าทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายงานนะครับ รู้เรื่องถึงไอ้หมู่บ้านห้วยทรายเหนือเนี่ยมันอยู่ในสภาพ มันอยู่ในสภาพมัน ลำบากย่ำแย่จริงๆเพราะว่ามันมันหลายปีแล้วหลายหลายปีแล้วห้าสิบหกสิบปี
เส้นทางนี้สร้างตั้งแต่พศสองพันเก้าร้อย
คือ อ่าอยาก
สมัยนั้นผมยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่
คือ มันเป็นปัญหากับหมู่บ้านมันมันมันนานแล้วแก้แก้ไม่ตกนะครับ ก็ทุก ทุกสมัยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทุก ทุกสมัยของ นายกอบตหรือว่าสสทุกสมัยมันก็จะเลือกตั้งทั้งหมดเลย คือมันจะไม่ไม่เกิดผลการพัฒนาในหมู่บ้านเลยครับ ก็เลยทีนี้ก็เลย
อืม
ตัดสินใจไม่ต้องลงคะแนนไม่ต้องใช้สิทธิ์นะครับ
อืม
ครับผม
ผมก็ขออนุญาตคุยสรุปให้กับพี่น้องได้รับทราบหมู่บ้านห้วยทรายนี้เป็นหมู่บ้านที่เป็นข่าวฮือฮาในช่วงการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ผ่านมาเมื่อเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เนื่องจากว่าหมู่บ้านนี้มีความรู้สึกว่ารอถนนเข้าหมู่บ้านมาหลายสิบปีนะ หลายสิบปีแล้วเขาก็มีความรู้สึกไม่มีอะไรดีขึ้นสักทีหนึ่งครั้งนี้จึงเป็นครั้งที่ประชาชนในหมู่บ้าน แปดร้อยสี่สิบเก้า เสียงตัดสินใจร่วมกันในการบอยคอตการเลือกตั้งเพื่อประท้วงว่าเลือกตั้งไปแล้วไม่มีอะไรดีขึ้น แล้วก็ประชาชนก็หวังว่า เสียงการบอยคอตหรือการประท้วงไม่ยอมใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งสวัสดีครับ ผู้ใหญ่นะอ๋อยังไงครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่งมาถึงพอดีโอเค
มาจากเออมาจาก มาจากพิโลก ครับ
พอดีผมเจอลูกบ้านผู้ใหญ่พอดีเข้ามาคือผมออกตัวนิดนึงว่าผมทราบข่าว
อ๋อ ครับ
จาก โซเชียลมีเดียจากข่าวว่าหมู่บ้านนี้ประชาชนไม่ไม่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน
ครับ
ส่วนหนึ่งคือต้องการจะบอยคอต
ครับ
ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เลือกตั้งไปแล้วไม่มีอะไรดีขึ้น
ใช่ครับ
เลยอยากจะเข้ามาเยี่ยมแล้วก็อยากจะเข้ามาฟังและผมก็ได้แต่หวังว่าขอให้สิ่งที่เป็นการถ่ายทอดผ่านเฟซของผมตอนนี้อาจจะเข้าหูของผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
ครับ
ถ้าเมื่อเข้าหูแล้วเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสดีๆในการที่จะทำเส้นทางคมนาคมของพี่น้องหมู่บ้านห้วยทราย ไหนๆผู้ใหญ่เพิ่งมาถึงให้ผู้ใหญ่ได้คุยกับ ทางบ้านนิดนึงครับ
ครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอย่างที่หลายๆสื่อได้พูดถึงว่า อ่ามันมีทั้งวิธีการที่จะต้องลงคะแนนแต่ไม่ไม่ลงให้ใครอันนี้ด้วยแต่ว่าเนื่องจากที่เราต้องบอยคอตโดยไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยมันก็มีเหตุผลว่า ถ้าหากลงอย่างนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าการซื้อการใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานี่ใช้เงินเยอะมาก นะครับใช้เงินเยอะมากถ้าเรา ใช้สิทธิ์แบบ ไม่ลงคะแนนให้ใครเนี่ยคนที่ได้ไปรับเงินเข้ามาเขาเขาจะไม่ ไม่ลงเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็เลยไม่ลงถ้าใครมาลงแสดงว่าไปรับเงินเขามา
อืม
อ่าแล้วก็ทุกคนก็ไม่มีแตกแถว
อืม
นะครับทุกคนก็ไม่ลงทุกคนก็อยู่แต่ไม่ลงคะแนนให้ใครไม่ลงคะแนนไม่ไม่ใช้สิทธิ์เลย
อืม อืม
แล้วก็ชาวบ้านเขาเองเขาก็บอกเขาไม่ได้กลัวหรอกสิทธิ์ของเขาน่ะ
อืม
เพราะว่า คนที่ได้สิทธิ์เข้าไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้กลับมา
อืม
พัฒนาให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้น
อืม
สามสิบกว่าปีสี่สิบปีมาเราอยู่อย่างเงี้ยมันก็มีบ้างนะที่ที่คุณหมอเห็นเนี่ยนะ
ครับ
แต่มันจะเป็นช่วงที่ชาวบ้านโวยวายหน่อยมันก็จะเอามาทำให้หน่อยนึง
อืม อืม
ยี่สิบเมตรสามสิบเมตร
อืม
ทำมาสามสิบปีได้แค่เนี้ย
อืม
ก็เลย ทุกคนก็เลยพร้อมใจที่จะไม่ใช้
อืม
สิทธิ์เลย
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าฮะที่
ครั้งแรกนะครั้งแรก
ผมก็เรียนกับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านท่านผู้ชมนะนี่คือพี่น้องของหมู่บ้านห้วยทราย
ครับ
ถือว่าเป็นการแสดงอารยะขัดขืนครั้งสำคัญของพี่น้องในหมู่บ้าน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแปดร้อยสี่สิบเก้า คนทุกคนอารยะขัดขืนในการใช้สิทธิ์หมดเพราะมองว่าใช้ไปแล้วเขาต้องการแค่ถนนเข้าหมู่บ้านระยะทางแปดกิโลเมตรนะฮะ
ครับ ครับ
ต้องการแค่เส้นนี้เส้นเดียวหลายสิบปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรดีขึ้น
ไม่มีอะไรดีขึ้นครับ
เราก็ได้แต่หวังว่าการแสดงอารยะขัดขืนของพี่น้องชาวบ้านห้วยทรายรอบนี้
จะขึ้นเหรอ
ในการไม่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงแม้แต่เสียงเดียวนะ
เช่นเหรอ
น่าจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองได้เห็นฮะ
โอ้ไปบอกเขาสิอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
แล้วก็ได้มาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านห้วยทราย
ฮะ
สำหรับผมเองผมมาด้วยความห่วงใยนะคือผมไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่ใดๆ แต่ขณะนี้มีกลุ่มที่เรียกกลุ่มไทยภักดีที่เราก็ต้องการที่จะช่วยดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนมาวันนี้เพื่อมาฟังปัญหาโดยตรงและสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้าน แล้วก็หวังนะครับว่าคนในรัฐบาลหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง ได้ฟังจะได้หาทางแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนนะฮะ
ครับ
ผู้ใหญ่ฝากอะไรสักนิดนึงไหมฮะก่อนจะจบ
ก็ฝากไปยัง คนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองฝ่ายรัฐบาลต่างๆเนี่ยที่มีหน้าที่ดูแล สาธารณสุขของประชาชนเนี่ยให้ให้กลับมามองบ้างนะครับว่า ความจริงแล้วเนี่ยประชาชนที่ลำบากอย่างเราอาจจะไม่ใช่แค่ห้วยทรายที่เดียวนะครับเชื่อว่าจะมีอีกหลายๆที่ที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาตาม สิทธิการเข้าถึงการพัฒนาเช่นเดียวกับที่อื่นๆเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้รัฐบาลนั้นหันกลับมา มองภาพรวมของประเทศอีกครั้งหนึ่งว่าประเทศของเรานี่เราบอกว่าสงบสุขแต่ประชาชนนั้นยังได้รับการดูแล ทั่วถึงกันหรือยังนะครับพวกเราไม่ได้เดือดร้อนเรื่องอื่นเฉพาะเรื่องถนนเรื่องเดียวนะครับคนที่นี่ทุกคนขยันทำมาหากิน ถ้าถนนดีทุกคน ทำกินได้สะดวก
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าแลกกับบัตรสวัสดิการสังคม กับถนนเนี่ยทุกคนถ้าได้ถนนแล้วให้เสียสละบัตรสวัสดิการทุกคนพร้อมใจกัน
อืมอืมครับ
นะครับเพราะว่าบัตรสวัสดิการไม่ได้มีประโยชน์อะไรมาก
อืม
แต่ถนนมันมีประโยชน์ในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมเรื่องของวัฒนธรรมการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมันจะไปกันในตัวเลยนะครับ ทุกคนมีศักยภาพเพียงแต่ว่าสิ่งที่ไม่สามารถตอบโจทย์ของ ประชาชนได้ก็คือเรื่องถนนนะครับเรื่องถนนเรื่องเดียว
ครับ
ครับ
ก็ขออนุญาตสรุปให้กับพี่น้องเชิญผู้ใหญ่ที่เลยฮะ
ครับ
วันนี้พวกเราผมเองก็ทราบข่าวก็ถือโอกาสมาเยี่ยมนะฮะแล้วก็มารับฟังปัญหาขอย้ำให้กับผู้มีส่วนในการรับผิดชอบคุณภาพชีวิตของประชาชนซึ่งเป็นชื่อว่าหมู่บ้านห้วยทรายหมู่หกตำบลห้วยเฮียอำเภอนครไทยวันนี้ประชาชนต้องการถนนแค่แปดกิโล ซึ่งขณะนี้ผมได้ได้ survey เรียบร้อยเป็นทางลูกรังเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ยิ่งหน้าฝนนี่จะลำบากมากก็ได้แต่หวังว่าข่าวนี้เมื่อแพร่ออกไป น่าจะ ได้รับการแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนนะหวังว่าประชาชนชาวห้วยทรายคงไม่ต้อง อารยะขัดขืนหรือบอยคอตการเลือกตั้งในรอบต่อไปนะครับ วันนี้โอเคก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย